นี่ที่ป้าอยู่ในเมืองนะ มันจะเป็นเซนทรุม มันจะเป็นใจกลางในเมืองอำเภอ อ่า นี่ก็เป็นออฟฟิศ ตรงโน้นเป็นตึกสามชั้นจะคนแก่เขาอยู่ คนแก่ที่ว่าพอเดินเหินได้เขาไม่ได้ไปอยู่บ้านพัก คนชรา ส่วนไอ อันนี้เขาเรียก อพาร์ตเมนต์ชุดนะ หรือห้องชุดนะ เขาซื้อ ซื้อเช่า ตรงโน้นก็โรงเรียนแดงๆนะ โรงเรียน โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ มสามถึงมหก ตรงโน้นก็เป็นป้ายรถเมล์เจริญค่ะ ไปมาสะดวก ร้านเสริมสวยป้าอยู่โน่นข้างล่าง ตึกข้างหน้าถนนนี้เขาจะ เขาจะให้คนเช่าด้านล่างทำเป็นออฟฟิศ ป้ามารีวิวการเป็นอยู่ของคนสวีเดน อยู่แบบพอเพียงค่ะ แต่ว่าเขาจะให้มีความสุขทางใจอยู่ใกล้แม่น้ำ ถ้าใครมีบ้านพักตากอากาศก็อยู่ใกล้แม่น้ำ ไอ้ตึกอันนี้คงสร้างมา หกสิบปีนั่นแหละค่ะ ตึกพวกนี้จะทาสีไปหลายเที่ยวแล้วนะ นี่โรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่ป้ามาเรียนสมัยก่อน สมัยเมื่อยี่สิบปีมาแล้ว เรียนอยู่สี่ปีค่ะ บริเวณโรงเรียนอยู่แถวนี้ ตรงโน้นก็เป็นโรงเรียนเด็ก โอ้ โรงเรียนเด็กอนุบาลนี่ที่เล่น ที่เล่นเด็ก นี่ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ไม่มีใครเดินเลย นี่ก็ที่เด็กนักเรียนเขาเล่น อยู่ที่นี่ดีค่ะ ตาม กินข้าวก็ฟรีนะคะ เด็กมาโรงเรียนกินข้าวฟรี แล้วก็ได้เงินเดือนด้วยนะ ได้เงินเดือนเดือนละพันห้าสิบโครน มาชมสวนผักนะคะ เสร็จเรียบร้อยประกอบดู มีถั่ว คอยดูผลงาน มีทุกอย่าง สี่ทุ่มสวีเดนค่ะ ยังสว่างไสวอยู่เลย วันนี้เดินมาจากบ้านเพื่อน โน้นบ้านโน้น หลังคาสีแดง